อุ๊ย กล้อง
พี่ฮะ พี่อยากรู้ไหมครับว่าตอนนี้พวกผมกำลังทำโปรเจกต์อะไรกันอยู่ เดี๋ยวผมให้พี่ผมเล่าให้ฟัง
ตอนนี้พวกเรากำลังทำไฉไลอยู่ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ ไฉไลคือ First AI Test Agent แห่งบ้าน Software Quality Management ที่กำลังเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ซึ่งไฉไลจะมาเป็น agent ที่ช่วยในการทำ Test Activity ต่างๆ ภายใน KBTG โดยไฉไลจะถูกแบ่งการพัฒนาออกเป็น 2 ส่วน
ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของไฉไล Chatbot ซึ่งจะเป็น knowledge assistant ที่จะสามารถให้ user เนี่ยเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ software quality ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับ
นอกจากไฉไลแชทบอทแล้วไฉไลยังสามารถทำงานร่วมกับ AI Agent อื่น ๆ ภายใต้ Software Development Lifecycle โดยปัจจุบันเรากำลังพัฒนาฟีเจอร์อยู่ทั้งหมด 3 ฟีเจอร์ได้แก่
1. Test Case Generation สร้าง Test Coverage Matrix และ Test Case Test Scenario 2. Test Data Generation สร้าง Test Data สำหรับการทดสอบ 3. Test Automation Generation สร้างสคริปต์สำหรับการทดสอบอัตโนมัติจาก Test Case ที่มีอยู่ ทั้งหมดนี้จะสามารถช่วยลด effort ของการทำงาน เพิ่ม Quality และเพิ่ม Productivity ให้กับทีมได้ครับ
สำหรับใครที่สนใจไฉไลติดตามชมได้ในเร็วๆนี้ ส่วนใครอยากมาทำงานกับเราติดตามได้ที่ www.kbtg.tech
เพราะไฉไล make your life more ไฉไล